ครับ ตอนนี้ก็ชาร์จไปประมาณสัก 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็แบตก็อยู่ประมาณ 80% นะครับ จากเมื่อกี้ที่ เมื่อเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ แล้วก็ไอตัวแอมป์ตัวกระแสก็จะลดลงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแรงดันนะครับแรงดันไฟออกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่ครับอันนี้ power light นะครับ อันนี้เป็นไฟแสดงสถานะการเปิดไฟนะครับ อันนี้ float mode นะฮะ อันนี้ทำการฟื้นฟูอยู่เมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ชาร์จเรียบร้อย อันนี้เป็นแบบกึ่งแห้งนะครับ ยิกเละ จิวตกแล้วนะครับ